คุณผู้ชมคะท่านใดสายมูฟังข่าวนี้ค่ะเพราะว่าทาง Legend Siam นะคะเขาเตรียมเปิดตัวอาณาจักรมูเตลูวิถีไทยโดยมีคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ ท่านนะคะที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์พื้นที่แห่งความเชื่อความศรัทธาและความหวังนะคะเพื่อมอบกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมงานค่ะ ที่ Legend Siam พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะได้จัดแถลงเปิดตัวโครงการ Holy Siam อาณาจักรมูเตลูวิถีไทยเพื่อสร้างความเชื่อความศรัทธาความหวังและกำลังใจให้กับผู้คนโดยมีคุณณพลกิจโสดรผู้จัดการทั่วไป Legend Siam พัทยาอาจารย์ชาญ Holy Siam กรรมการบริหารโครงการ Holy Siam และคณาจารย์สายมูร่วมแถลงโดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์เข้าร่วมโครงการ Holy Siam นะคะถือว่าเป็นการต่อยอดจากความสำเร็จของ Legend Siam ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไร่หรือมากกว่า หนึ่งแสน ตารางเมตรซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูงในเมืองพัทยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ Legend Siam นะคะได้เปิดพื้นที่ใหม่สำหรับสายมูในโซนภาคเหนือและภาคอีสานในเฟสแรกของโครงการก็จะมีการจัดพื้นที่เป็น สาม โซนโดยโซนแรกนะคะคือ Holy Land ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ภายในโซนนี้ค่ะก็จะมีการรวบรวมคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านโหราจารย์พิธีกรรมและหมอดูรวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นลงณหน้าทองอาบน้ำมนต์พลิกชะตาสักยันต์เหล่านี้เป็นต้นค่ะนอกจากนี้ในโซนที่สองและโซนที่สามนะคะก็จะเปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโซน Holy Festival นะคะก็จะเป็นการรวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนและแบ่งปันของมงคลต่างๆขณะที่โซน Holy Museum ค่ะก็จะเป็นโรงละครและโรงภาพยนตร์ที่แสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยสำหรับกิจกรรมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมสายมูที่หลากหลายนักท่องเที่ยวสามารถเข้าฟรีตลอดเดือนกิจกรรมนี้จัดขึ้นในเดือนนี้นะคะได้แก่ สองถึงสาม พฤศจิกายนจะมีพิธีกวนน้ำอมฤตนะคะวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนเป็นพิธีพลีกรรมวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนพิธีลอยกระทง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนพิธีบวงสรวงเจ้าย่าศรีประทุมมา Holy Land นะคะจึงเป็นแหล่งรวบรวมความเชื่อและพิธีกรรมที่สามารถเสริมสร้างกำลังใจและความหวังให้กับผู้คนได้อย่างแท้จริง